สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสุ่มแรนดอมนะคะกับหัวข้อที่ว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเจ้าที่เจ้าทางของคุณหรือว่าสปิริตของคุณรอบตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวคุณกำลังสื่อสารอะไรถึงคุณภายใน9วันนี้นะคะข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวคุณนะคะภายใน9วันนี้เป็นยังไงบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะถือว่าดูเป็นแนวทางนะโอเคค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้ที่เข้ามาเจอคลิปสุ่มคลิปนี้คุณโดนอะไรมาบ้าง ชีวิตคุณผ่านอะไรมาบ้างนะคะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอคลิปนี้นะคะคลิปนี้อิทธิพลนะคะหลังจากที่คุณชมคลิปนี้ก็คือภายใน9วันนี่คือสิ่งที่เป็นเมสเสจจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าข้อความจากคนภายในสปิริตหรือว่า higher self ของคุณนะคะ กำลังสื่อสารอะไรถึงคุณขอดูสิ่งที่คุณผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างก่อนหน้านี้ คุณเจอ สถานการณ์นะคะการโกรธการเกลียดการพยาบาทนะคะจากเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะก่อนหน้านี้นะคะ มีความรู้สึกเปล่าเปลี่ยวใจนะคะเกิดขึ้น อะไรอีกบางคนนะคะมีบางอย่างในเรื่องของการพลัดพรากการเลิกลานะคะเข้าไปเกี่ยวข้อง อ่ะจิตใจตอนนี้ไม่ จิตใจสับสนนะกระวนกระวายใจไม่เที่ยงนะคะพลังงานของคุณ สิ่งที่คุณโดนมา อ่ะสุราเมลัยอันนี้สิ่งนี้ก็คือถ้าใครที่อยู่ในช่วงนี้อยู่ก็ต้อง ระวังนะคะหรือว่าแบบเพลาๆลงบ้างนะคะเบาได้ก็เบานะในเรื่องของการดื่มการกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาละค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่คุณผ่านมาหรือว่าใครที่แบบบังเอิญผ่านมานี่เช็คพลังงานของคุณเฉยๆนะคะคุณโดนอะไรมาทีนี้มาเริ่มกันดีกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางรอบตัวคุณกำลังสื่อสารอะไรถึงคุณคะกับสถานการณ์ในชีวิตของคุณพลังงานคลิปนี้นะคะสิ่งที่จะไกด์ให้คุณอาจจะเป็นประโยชน์กับชีวิตคุณภายใน9วันนี้นะคะอาจจะเกิดขึ้น มาดูกันค่ะ โอ้ ขึ้นมาเลยสวยมากว้าว9ถ้วยขึ้นมา9ถ้วยเป็นสิ่งที่ดีนะคะสิ่งใดที่คุณอธิษฐานสิ่งใดที่คุณขอพรนะคะสิ่งนี้นะคะสามารถที่จะเกิดขึ้นจริงคุณอาจจะมีความสุขมีรอยยิ้มนะคะเพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่คุณเคยเจอมานะคะอะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นความเสียใจการพลัดพรากหรือว่าความรู้สึกทางจิตใจหรือเหตุการณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกแย่อย่างเงี้ย นะ มาดูค่ะ Page of Pentacles ขึ้นมา Temperance ขึ้นมา Devil ขึ้นมาอีกละ คลิปที่แล้วก็แบบเหมือนเจอนี้ก่อนหน้านี้นี่แหละ คุณเจอพลังงานนี้มานะคะ จิตใจของคุณกำลังปรับ เข้าสู่ความสมดุลนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก่อนที่มันเจอคลิปนี้ นะคะการเปลี่ยนแปลงนั้นต้องบอกว่ามันก็หนักกับคุณพอสมควรนะคะบางคนเจอช่วงเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่แบบหนักๆนะคะบางคนก็ ถ้าหนักสุดๆคุณก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอายุ 29 30 หรือว่า 37 44 52 หรือ 59 ก็ได้ นะคะพลังงานนี้ขึ้นมาบอกว่าแต่การเปลี่ยนแปลงนี้มันจะนำพาให้คุณนะคะไปพบสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณไปพบสิ่งที่มันมีความสุขสำหรับคุณสิ่งที่คุณควรทำภายใน9วันนี้นะคะคือการ ปรับความสมดุลสำหรับสมาธิสติปัญญาแล้วก็สมองหรือว่าแม้แต่อารมณ์ของเรานั่นเองนะคะอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาในช่วง9วันนี้ก็ได้ บางคนนะคะ เพิ่งเริ่มต้นบางเรื่องอย่างเช่นเริ่มต้นไปศึกษาเล่าเรียนนะคะหรือว่าเริ่มต้นในเรื่องของคุณจะกำเนิดบางสิ่งบางอย่างโดยมีแบบเหตุโดยมีผลโดยมีความแบบ ความพร้อมนะคะแล้วก็เป็นแผนที่ดีที่คุณจะวางแผนในเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้นธุรกิจโครงการหรือสิ่งที่คุณจะก้าวเข้าไปสู่นี่แหละนะคะ ทีนี้ มาดูไฮไลท์ภายใน9วันก่อนที่จะไปดูไฮไลท์ภายใน9วันขอดูว่าเจ้าที่รอบตัวคุณเป็นยังไง เจ้าที่รอบตัวคุณเป็นยังไงบางคนนะคะ บางคนนับถือ ท่านพญานาคก็ได้นะคะท่านยมก็ได้หรือบางคนนะคะก็ มีพระ เดี๋ยวนะ พระราม พระอะไรนะ โอเค พระแม่คงคาช่วงนี้บางคนอาจจะแบบว่ามีการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำนะคะถ้าคุณเดินทางทางน้ำตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ก็ขออะไรนะขอพรนะคะอธิษฐานถึงเจ้าแม่คงคานะคะหรือท่านพญานาคที่คุณนับถือนะคะอธิษฐานขอพรปีใหม่อะไรท่านก็ได้ นะคะจะดีมากๆต่อมา มีอะไรอีก ขอดูหน่อยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอบตัวคุณกำลังสื่ออะไรถึงคุณ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณวุ่นวายช่วงนี้ ทำไมอ่ะ วุ่นวายสะสางงานหรือว่าความไม่พร้อมพยายามที่จะพร้อมสำหรับบางเรื่องแต่มันก็เหมือนไม่พร้อมนะคะคุณต้องการความช่วยเหลือความช่วยเหลือนี้มาไหมมาค่ะแต่มันเป็นแบบว่า สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคกับคุณที่จริงอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้นะคะแนะนำอย่าไปทะเลาะหรือว่ามีปากเสียงกับใครภายใน9วันนี้ค่ะ อะไรอีก เอาละค่ะ การที่คุณอาจจะ เจอการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ราบรื่น 100% การเปลี่ยนแปลงทุกคนไม่อยากจะเจอ แต่มันเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะต้องแบบดิวกับมัน ต้องเผชิญหน้ากับมัน ดังนั้นสิ่งที่คุณเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมา หรือถ้าคุณกำลังเหยียบการเปลี่ยนแปลงนี้อยู่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ พยายามออกมาจากความทุกข์ความโศกของตัวเองให้ได้ เพราะว่าคุณเจอสถานการณ์มานะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณน่ะแข็งแกร่งแล้วก็ก้าวไปสู่ปีที่ดี หรือว่าวันดีๆได้นั่นก็คือจิตใจของคุณภายในนั่นเองนะคะ มาดูซิ เจ้าที่ของคุณเป็นไงบ้าง เจ้าที่ของคุณน่ารักมากเห็นไหม Six of Cup อยากให้จะบางคนก็ถวายน้ำถวายดอกไม้นะคะ บริเวณที่คุณอยู่ด้วยนะคะ บริเวณที่คุณอยู่หรือว่าเจ้าที่อะไรที่คุณนับถือแถวๆนั้นแหละนะคะ ที่คุณอยู่อาศัย ว้าว เพราะว่าท่านดีมาก ท่านสามารถให้โชคให้ลาภคุณได้ แล้วก็เอ็นดูคุณนะคะ บางคนก็นับถือพระแม่รัศมีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถวายดอกไม้ ดอกไม้นั้นสีขาวเหรอ ดอกไม้สีขาว ผลไม้สีส้มส้มก็คือส้มแหละเนาะ ผลไม้สีส้มด้วยนะคะ ผลไม้สีส้มก็คือส้มใช่ไหม เอาละค่ะ คุณบางคนจะฝันแปลกๆ บางคนจะฝันมีโชคนะคะ เอาละ บางคนบางท่านนะคะ สามารถ manifest หรือว่าทำสมาธิได้ในช่วงนี้จะดีมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่คุณนับถือกำลังสื่อถึงคุณนะคะ คุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือค่ะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก แถวๆนั้น เอาละค่ะ คุณจะมีเสียงกระซิบบางอย่างเกิดขึ้น บางคนเซนส์จะแรงช่วงนี้นะคะ บางคนก็นับถือพระแม่ สรัสวตี พระแม่รัศมีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงจังหวะนี้ถ้าคุณต้องการนะคะ คำนำทาง คุณต้องการไกด์ไลน์อะไรบางอย่าง คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือเชื่อ ในลาง เชื่อในเซนส์ เชื่อในคนภายในของคุณนะคะ ปัญญาญาณของคุณอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเข้าสู่ การตื่นรู้ หรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องของการทำสมาธิหรือว่าสาย spiritual อย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นด้วย Hermit คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายเลข9ดีมากๆ เราทำคลิปสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน เนี่ย คุณได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา เจ้าที่ของคุณดีมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าที่ผู้หญิง หรือว่าเจ้าที่เหมือน ปู่อะไรนะ ตายายอะไรไปซะอย่างนี้ก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากนะคะ เอ็นดูนะคะ เอ็นดูค่ะ ว้าว มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกทั้งนั้นเลย นะคะ ช่วง9วันนี้จะเป็นวันที่พิเศษมาก ขอพรปีใหม่เลยนะคะ ขอพรปีใหม่คุณจะสมหวังนะคะ ทั้งพระศิวะ พระพิฆเนศ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวคุณ แล้วพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนใหญ่คุณจะมาจากความฝัน บางคนฝันว่าไปไหว้ที่ใดที่หนึ่งมา บางคนฝันว่าไปสถานที่ที่แปลกๆมาอะไรอย่างเงี้ยก็มี นะคะ เป็นฝันบอกเหตุ เป็นฝันอะไรบางอย่างนะคะ มาดูไฮไลท์ภายใน9วันของคุณก่อน ไฮไลท์ภายใน9วันค่ะ ขอถอดเจ้า9ถ้วยนะคะ ว้าว จะมีข่าว ภายใน9วันนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ถ้าคุณคิดว่าชีวิตตอนนี้คุณรู้สึกไม่ดีหดหู่ ความสดใสจะเข้ามาทดแทน การขยับขยายนะคะ สิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างเช่น คุณอาจจะมีงานประจำทำอยู่ บางคนเนี่ยจะไปหางานเสริมหรือว่าหารายได้เสริมนะคะ คุณจะมีทางเลือกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกแบบใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นภายใน9วัน มันเป็นทางเลือกที่ positive เป็นทางเลือกที่ดีในชีวิตคุณ หรือสิ่งสองสิ่งนี้คุณสามารถทำแล้วก็มีความสุขได้ อย่างเช่นมีงานประจำอยู่ เราก็สามารถทำงานที่2แบบมีความสุขได้นะคะ ข่าวนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ ข่าวจากทางไกลก็มีด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อยากจะให้คุณพักผ่อนรีแลกซ์นะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะใช้ตัว ไม่ใช่ใช้ตัว เป็นช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือหาความรู้หรือรวมไปถึงการแบบเข้าไปถึงการศึกษาบางเรื่องที่คุณสนใจอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้เข้าไปศึกษานะคะ บางคนอาจจะเจอหนังสือเสียงหรือว่าข้อมูลอะไรดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ ขออีกสักใบนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นจังหวะที่คุณอาจจะได้ข่าวอย่างที่บอกข่าวทางไกลข่าวอะไรที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ไม่ทันตั้งตัวปรับปรับฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกนะคะ สิ่งที่อยากจะให้คุณทำภายใน9วันนี้คือนะคะ มีการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ แล้วก็ขอพรกับสิ่งที่คุณนับถือหรือองค์เทพที่คุณนับถือ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณ คุณควรที่จะทำความสะอาดสถานที่ที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะ หรือว่าเปลี่ยนน้ำหิ้งพระหรือใส่ดอกไม้นะคะ บางคนก็พระแม่รัศมี พระศิวเทพ พระพิฆเนศ พระแม่สรสวตีนะคะ แล้วก็มีพระแม่คงคาด้วยนะคะ นำความอุดมสมบูรณ์เข้ามาให้ชีวิตนะคะ แล้วทุกครั้งที่ทำคุณก็อธิษฐานนะคะ ขอพรให้กับตัวเองนั่นแหละ ไม่ใช่การแบบบนบานนะคะ คือการขอพรทุกคนมีสิทธิ์ที่จะขอสิ่งดีๆ คุณเกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งนั้นขอเลยค่ะ ไม่ต้องรีรอนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนางฟ้ากำลังสื่ออะไรถึงคุณ ขอสัก3ใบแล้วกันนะคะ ว้ายพระแม่สรสวตีจริงๆด้วยนะคะ ใบที่1ก่อน ใบที่2ค่ะ Boundary ใบที่3 Quiet time เป็นช่วงจังหวะแห่งการพักผ่อน มาดูใบแรกกันก่อน ใบแรกนะคะพระแม่สรัสวตีอันนี้เกี่ยวกับอาร์ตศิลปะนะคะ บางคนช่วงนี้อาจจะอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะงานดนตรีงานเพลงหรือว่า อะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับศิลปะนะคะ โอเค express yourself นะคะ thought creative activity นะคะช่วงนี้อาจจะเป็นงานอดิเรกช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนหรือว่าวันหยุดอะไรก็ตามนะคะคือ เขาเรียกว่า healing หรือว่าเติมเต็มจิตวิญญาณที่อยู่ภายในของเราทำในสิ่งที่เราชอบหรือว่าเราถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่ มันจะได้มีพื้นที่ที่เกี่ยวกับความสร้างสรรค์นะคะ เอาละค่ะต่อมาใบที่2นะคะ Love yourself enough to say not to other Damn it on your time and energy อ่ะอันนี้ก็บอกว่าคุณจงรักตัวเองมากแล้วก็มากพอที่จะปฏิเสธ คนอื่นนะคะ ที่จะมาทำร้ายพลังงานคุณหรือทำร้ายเวลาของคุณเรียนรู้ที่จะ ปฏิเสธบ้างไม่ใช่แบบว่า ยอมยอมยอมสักทุกอย่างการยอมยอมยอมไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเฮ้ยฉันต้องเป็นคนดีฉันจะได้บุญไม่ได้เกี่ยวนะคะแต่บางครั้งการที่เราเสียสละแล้วก็เราลืมนึกถึงตัวเองคุณเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบในตัวเองถ้าคุณเสียสละตัวเองแล้วเอาเวลาให้คนอื่นได้ย่ำยีเวลาในชีวิตของคุณนั่นคือคุณไม่รับผิดชอบชีวิตของตัวเองไม่ได้รักตัวเอง นั่นก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ยจะบอกนะคะใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้เพียงพอเติมเต็มตัวเองให้เพียงพอทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำให้เพียงพอก่อนที่จะ แบ่งเวลานั้นนะคะให้คนอื่นหรือแม้แต่ความรู้สึกของคนอื่นนะคะให้คิดถึงตัวเองมากๆนะคะ Quiet time ขึ้นมานะคะ ใบนี้ขึ้นมาบอกว่า ใช้ช่วงเวลาที่สงบเงียบอยู่กับตัวเองพักผ่อนนะคะ แล้วก็ meditate ก็คือการนั่งสมาธินะคะ and contemplate คือคุณจะสามารถมีความคิดไอเดียหรืออะไรต่างๆขึ้นมาได้ในช่วงนี้ทำให้คุณได้มีพลังฟื้นฟูมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะภายใน9วันนี้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องหรือสามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะคะดึงดูดดวงดีของคุณเพราะดวงดีของคุณที่จะเข้ามามันเป็น ความสุข มันเป็นความสุขมันเป็นสิ่งที่คุณอธิษฐานแล้วคุณได้แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบเกี่ยวข้องกับโชคลาภหรือการอย่างรู้นะคะหรือว่าอาจจะมีข่าวดีนั่นแหละเข้ามา9ถ้วยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าได้ในสิ่งที่หวังนะคะยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะภายใน9วันนี้ นะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะกระจายไกด์ไลน์นี้ไปขอให้ทุกคนจงโชคดีตอนที่โพสต์แล้วก็แชร์ก็บอกว่าคลิปนี้เป็นของฉันฉันขอบคุณความโชคดีความสุขความดวงดีจงเกิดขึ้นกับฉันขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ love love ค่ะ